แน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยพอเกิดเป็นความเครียดแล้วก็ทำให้เราต้องเผชิญกับความยุ่งยากในการจัดการอารมณ์ของตัวเราเองเนาะบางคนก็สามารถรับมือกับมันได้ค่อนข้างดีแต่กับบางคนก็อาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกบางอย่างที่มันดูจัดการยังไงมันก็ไม่หายไปสักที
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast วันนี้อยู่กับอีฟรัชดาพรศรีวิไลนักจิตวิทยาคลินิกค่ะสังคมปัจจุบันเนี่ยเต็มไปด้วยความเครียดนะคะคุณผู้ฟังซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยพอเกิดเป็นความเครียดแล้วก็ทำให้เราต้องเผชิญกับความยุ่งยากในการจัดการอารมณ์ของตัวเราเองเนาะบางคนก็สามารถรับมือกับมันได้ค่อนข้างดีแต่กับบางคนก็อาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกบางอย่างที่มันดูจัดการยังไงมันก็ไม่หายไปสักทีแล้วเวลาที่เราเจอสถานการณ์อะไรที่มันไม่ชอบมาพากลหรือเรารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยกับความรู้สึกของตัวเราเองแล้วเราไม่เข้าใจสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันก็ทำให้เราเลือกที่จะคิดโทษตัวเองหรือว่าโยนความผิดต่างๆเข้ามาที่ตัวเราเองซึ่งสิ่งเหล่านี้บางทีมันอาจจะออกมาในรูปแบบของการที่เราพูดถึงตัวเองในด้านที่ไม่ดีมีการด่าทอตัวเองมีการพูดถึงสถานการณ์อย่างต่างที่มันเกิดขึ้นโดยที่เราเนี่ยมองว่ามันเป็นความผิดของตัวเราเองโดยที่ขาดการประเมินสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่แท้จริงที่มันเกิดขึ้นคำพูดติดปากเลยสำหรับคนที่เขามักจะเลือกโทษตัวเองอาจจะมาในลักษณะของการที่แบบฉันเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยหรือว่าเป็นลูกที่ไม่ดีเลยเนี่ยเพราะฉันเป็นแบบนี้แหละคนอื่นก็เลยจะต้องเดือดร้อนเพราะฉันเป็นลูกแบบนี้พ่อกับแม่ก็เลยต้องเหนื่อยคำพูดติดปากเหล่านี้ล่ะค่ะคุณผู้ฟังมันเป็นคำพูดของคนที่มักจะเลือกโทษตัวเองเวลาที่เจอเหตุการณ์หรือเจอสถานการณ์อะไรอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตเขาแล้วเขารู้สึกว่าทุกอย่างมันคือความผิดของเขาไปหมดเลยโดยที่บางทีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาเลยก็ตามซึ่งการโทษตัวเองเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาของทุกๆคนที่มันเกิดขึ้นได้เนาะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่การโทษตัวเองมันเกิดขึ้นมากจนเกินไปมันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของพวกเราเองได้ซึ่งการโทษตัวเองเนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่เราคิดแล้วเราก็มีการประเมินตัวเองว่าเราไม่ดีเราไม่เก่งแล้วเราก็ชอบคิดว่าตัวเราเองเนี่ยดีไม่พอมันเกิดจากการที่ตัวเราเองอาจจะประเมินศักยภาพหรือประเมินความสามารถของตัวเราเองอะต่ำกว่าสิ่งที่คนอื่นมองเห็นก็เป็นไปได้หรือบางคนอาจจะเลือกโทษตัวเองจนกลายเป็นลักษณะนิสัยจากการที่เติบโตมาในครอบครัวของความเข้มงวดมากเกินไปหรือบางคนอาจจะแบบรู้สึกกลัวการถูกตำหนิมากเกินไปก็เลยแบบทุกอย่างมันคือความผิดฉันทุกอย่างมันเกิดที่ฉันนี่แหละบางคนชอบโทษตัวเอง ส่วนมากแล้วอาจจะมาจากการที่กลัวความล้มเหลวหรือว่ากลัวการถูกปฏิเสธจากสิ่งที่อยู่รอบๆตัวพวกเขาเหล่านั้นก็จะให้ความสำคัญกับอะไรแบบเนี้ยว่ามันเป็นความผิดของตัวเขาเองจนทำให้ตัวเขาเนี่ยไม่สามารถไปตามเป้าหมายของตัวเขาได้เพราะเขามัวแต่มองว่าทุกอย่างมันจะผิดพลาดทุกอย่างมันจะเกิดเป็นแบบความไม่ประสบความสำเร็จหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันจะเกิดตามมามันก็จะทำให้ตัวคนที่เขามีลักษณะของการคิดโทษตัวเองเนี่ยไม่กล้าที่จะทำอะไรให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้ แล้วเพราะอะไรกันนะคนเราถึงแบบเลือกการใช้วิธีการเลือกคำพูดหรือเลือกคำอะไรก็ตามแต่ที่เข้ามาแล้วมาแสดงออกถึงการเป็นการโทษตัวเองต้องบอกก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วการโทษตัวเองเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเนี่ยเติบโตมาในครอบครัวหรือว่าการเลี้ยงดูที่มีความสัมพันธ์บางอย่างกับผู้เลี้ยงดูของเราเนาะแล้วความสัมพันธ์ตรงนั้นแหละมันไปกระทบต่อตัวตนของตัวเราเองเช่นเด็กบางคนโตมาในบ้านที่ถูกเลี้ยงดูอย่างเข้มงวดก็จะทำให้เขาไม่กล้าทำอะไรแล้วเขาก็รู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่เขาจะทำอ่ะมันคืออะไรที่แบบมันไม่แน่ใจมันไม่มั่นใจไปหมดเลยจากความเข้มงวดที่มันเกิดขึ้นแล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะต้องแบบเป๊ะจะต้องแบบสมบูรณ์แบบมากๆมันก็เลยทำให้เวลาที่มันเกิดอะไรขึ้นหรือเกิดเป็นความผิดพลาดบางอย่างเนี่ยเขาก็จะมองว่ามันเกิดที่ตัวเขาแล้วเขาก็จะเลือกโทษตัวเองบางคนอาจจะมาในครอบครัวที่แบบถูกลงโทษอยู่เป็นประจำแล้วก็จะตามมาด้วยคำดุคำด่าคำว่าหรือคำติเตียนที่ทำให้เขารู้สึกว่าใช่ทุกอย่างมันเกิดที่ตัวเขาเขาเนี่ยแหละเป็นต้นเหตุของการที่ทำให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นคนสองกลุ่มนี้แหละค่ะที่เขาโตขึ้นมาด้วยการกลัวการทำผิดหรือการถูกตำหนิกลัวถูกลงโทษอ่ะเขาก็จะพัฒนามาเป็นแบบลักษณะของกลไกการป้องกันตัวที่เรียกว่าการลงโทษตัวเองหรือการตำหนิตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ตัวเขาเองเนี่ยสร้างเป็นความกดดันให้ตัวเองสามารถทำอะไรให้มันดีขึ้นแล้วก็จะได้ไม่เกิดเป็นความผิดพลาดหรือเกิดเป็นอะไรที่มันคาดการไม่ได้จากความกลัวความผิดหวังตรงนั้นของตัวเขาเองมันสำคัญมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ฟังว่าการเลี้ยงดูของเราในวัยเด็กเนี่ยมันมีผลกระทบกับเราในตอนโตมากๆเลยแล้วผลกระทบของการที่เป็นคนชอบโทษตัวเองเนี่ยบางทีมันมาในลักษณะของความยุ่งยากในการจัดการอารมณ์เนาะเพราะเรามัวแต่ไปโฟกัสในเรื่องของความผิดพลาดมันก็จะทำให้ตัวเราเองไม่สามารถเรียนรู้ในการจัดการอารมณ์ได้หรือมีลักษณะของการคิดที่มันไม่สอดคล้องกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงแต่ทุกอย่างดึงเข้าหาตัวเองหมดเลยโดยขาดการตรวจสอบว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบางทีความผิดทั้งหมดมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่เราก็ได้หรือบางทีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะไม่ใช่ความผิดของเราเลยด้วยซ้ำซึ่งคนที่เลือกโทษตัวเองเนี่ยมันเป็นวิธีการจัดการปัญหาด้วยวิธีการแบบพยายามหลีกหนี เพื่อไม่ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดหรือความรู้สึกแย่ๆเนาะบางคนแสดงออกมาในลักษณะของการแยกตัวจากสังคมเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากเสียใจเขาไม่อยากรู้สึกแย่ๆกับการที่แบบเขาทำอะไรบางอย่างลงไปหรือบางคนเนี่ยรู้สึกว่าการโทษตัวเองเนี่ยแหละมันคือวิธีการที่สะสมที่สุดที่คนแบบเขาควรจะได้รับเพราะเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะแบบเรียกร้องจากใครได้หรือไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากใครได้เลยแล้วพอเราเป็นคนโทษตัวเองมากๆเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกไม่ดีต่อตัวเองแล้วมันก็จะตามมาด้วยอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพจิตมากๆเลยเพราะอะไรเราถึงมักเลือกโทษตัวเองคงเป็นคำถามที่ใครหลายๆคนอาจจะตั้งคำถามแบบนี้กับตัวเองค่ะว่าจริงๆแล้วบางทีเราก็เลือกโทษตัวเองนะแต่บางครั้งเราก็ไม่ได้โทษตัวเองซะทีเดียวในทุกๆเรื่องแต่คนที่เขาเลือกโทษตัวเองเนี่ยเขาจะ เลือกโทษตัวเองกับทุกๆสถานการณ์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเขาจะดึงเข้าหาตัวเองก่อนเลยแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าฉันจะต้องโทษตัวเองก่อนเพราะคนอื่นอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยฉันจะต้องโทษตัวเองก่อนเพื่อทำให้ตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกดีขึ้นเพื่อให้อีกคนนึงไม่รู้สึกเกลียดอาจจะเป็นในลักษณะของการที่เขาอาจจะสร้างกลไกการป้องกันตัวเองแบบนี้กับตัวเองซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนทำให้กลายเป็นนิสัยของการโทษตัวเองไปแต่ยังไงก็ตามอะค่ะคุณผู้ฟังจริงๆการโทษตัวเองอาจจะไม่ใช่ข้อเสียซะทีเดียวเนาะมันอาจจะมีข้อดีอยู่ในตัวเองของมันด้วยคือการที่เราประเมินตัวเองว่าตัวเราเองมีข้อจำกัดอะไรหรือรู้สึกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคือความผิดพลาดของเรามันก็อาจจะนำไปสู่การพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นในปัจจุบันได้แต่การโทษตัวเองในระดับที่แบบมากเกินไปมันอาจจะไม่ก่อให้เกิดแบบเป็นแรงจูงใจในการอยากจะเพิ่มเติมหรือการอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะอยากจะพูดถึงงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับคนที่ชอบโทษตัวเองนิดนึงอะค่ะคุณผู้ฟังว่าจริงๆมีคนจำนวนมากแบบมากๆเลยที่เลือกที่จะ ใช้ประโยชน์ของการเลือกโทษตัวเองเนาะแต่ว่ามันก็มีอีกหลายๆกลุ่มมากๆที่เลือกการแบบโทษตัวเองเพื่อหลบหลีกหลบเลี่ยงความรู้สึกความเจ็บปวดทางจิตใจของตัวพวกเขาเองถ้าสมมติว่าคุณผู้ฟังท่านใดอะค่ะที่เริ่มสังเกตตัวเองว่าเราเนี่ยมักจะมีคำพูดต่างๆที่ชอบดึงเข้าหาตัวเองเวลาที่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไม่ว่าจะเป็นทะเลาะกับแม่ก็จะมาโทษตัวเองว่าฉันเนี่ยเป็นลูกไม่ดีเลยหรือทะเลาะกับแฟนแล้วเราก็มักจะมาโทษกับตัวเองอีกว่าฉันเนี่ยมันดีไม่พอจริงๆเลยถ้าเราสังเกตตัวเองว่าเรามักมีคำพูดติดปากหรือมีความคิดเหล่านี้ที่เกิดขึ้นกับเราอยู่เสมอๆบางทีเราอาจจะค่อยๆมาปรับเปลี่ยนแล้วก็ลดการโทษตัวเองของตัวเองลงอย่างแรกเลยอะค่ะเราอาจจะต้องรับรู้ก่อนว่าการโทษตัวเองเนี่ยมัน เกิดจากสาเหตุอะไรแล้วเพราะสาเหตุบางอย่างที่ทำให้เราโทษตัวเองเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างเราโทษตัวเองที่ทำคะแนนสอบได้ไม่ดีหรือว่าเราที่จะโทษตัวเองเพราะคะแนนมันน้อยจากคะแนนเก็บเนี่ยมันเกิดจากอะไรอาจจะเพื่อที่เราจะได้ตั้งใจเตรียมตัวให้มันมากขึ้นหรือครั้งต่อไปเราจะได้รู้สึกว่าเราจะทำอย่างเงี้ยให้มันดีมากยิ่งขึ้น แทนที่เราจะไปโทษตัวเองแล้วก็พยายามที่จะไปกดความสามารถของตัวเองหรือศักยภาพของตัวเองลงเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่เป็นโทษตัวเองได้แต่ต้องมาหาวิธีการที่จะพัฒนาสิ่งที่ตัวเองเลือกที่จะมาเป็นเหตุผลในการโทษตัวเองดังนั้นสาเหตุที่เราโทษตัวเองและลงมือจัดการที่สาเหตุเนี่ยแทนการโทษตัวเองมันจะทำให้เราเกิดเป็นการพัฒนาและมีประโยชน์ในการโทษตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วย อย่างต่อมาเลยคือพยายามทำความเข้าใจเหตุผลของการโทษตัวเองของตัวเราเองอะค่ะว่า ตัวเราเองมีเหตุผลอะไรซ่อนอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังตรงนั้นบ้างเช่นเพราะที่เราโทษตัวเองอาจจะเป็นเพราะว่าเรารู้สึกโกรธรู้สึกกลัวรู้สึกเศร้าหรือไม่ก็เราโทษตัวเองเพราะเราไม่อยากเป็นคนดูไม่ดีอะเรากำลังกลัวการถูกปฏิเสธจากใครอยู่หรือเปล่าแล้วการที่เราเนี่ยแสดงความเห็นอกเห็นใจโดยการโทษตัวเองเนี่ยมันสามารถทำให้เรามีจุดยืนในสังคมได้ซึ่งวิธีการเหล่านี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยต้องหันกลับมามองที่ความรู้สึกของตัวเราเองว่าการที่ตัวเราเองกลัวการถูกปฏิเสธจากคนอื่นแล้วเลือกใช้การโทษตัวเองแล้วเราก็กลับมารู้สึกแย่กับตัวเองมากๆเนี่ยมันคุ้มค่าแล้วหรือยังถ้าได้คำตอบกับตัวเองว่ามันไม่ได้คุ้มค่าอะไรเลยบางทีเราอาจจะเลือกกลไกการป้องกันตัวเองในรูปแบบอื่นๆที่สามารถทำให้เราเนี่ยเข้าใจได้ว่ามันไม่ได้เกิดจากเราซะทีเดียวถ้าเราลองฟังเสียงที่เราพูดกับตัวเองในหัวหรือพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่ตัวเองคิดอยู่ภายในของตัวเราเองเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเองค่อยๆลดการโทษตัวเองลงเนาะเพราะว่าเราฟังเสียงของตัวเองแล้วเราก็เริ่มเขาเรียกว่ามองเห็น ทบทวนในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพื่อให้ตัวเราเองสามารถไปต่อได้เสียงในหัวที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะเกิดจากการที่เรากำลังโกรธมันก็เลยทำให้เราโทษตัวเองบางทีเราอาจจะกังวลอยู่เราก็เลยเลือกบางอย่างเพื่อเข้ามาทดแทนความรู้สึกของความกังวลตรงนั้น ถ้าเรารู้สึกว่าเราเริ่มทันความคิดของตัวเราเองและเราสามารถตรวจสอบสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเองได้แล้วเนี่ยลองใส่อะไรที่มันบวกๆเนอะมันเป็นด้านดีๆของเราเนี่ยลงไปบ้างเช่นถ้าแบบเรานำเสนอไม่ดีเลยเราทำงานนี้ออกมาได้ไม่ดีเลยเราอาจจะตั้งคำถามกับตัวเองนิดนึงว่า จริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยมันคือเราทำได้ไม่ดีทั้งหมดหรือเปล่าบางทีในความทำได้ไม่ดีตรงนั้นมันอาจจะมีโมเมนต์เล็กๆที่เรารู้สึกว่าตรงนี้มันก็ยังได้อยู่นะมันก็ยังทำดีอยู่นะอันที่จริงแล้วบางทีมันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดก็ได้ที่เราทำมันออกมาได้ไม่ดีอีมักจะชวนใครหลายๆคนมองแบบนี้ค่ะคุณผู้ฟังเวลาที่เรารู้สึกว่าเราทำอะไรได้ไม่ดีแล้วเราโทษตัวเอง ลองนึกกับตัวเองให้ชัดเจนแล้วก็ดึงออกมาเป็นความคิดที่มันชัดเจนว่าเราเนี่ยมองว่าเราไม่ดียังไงบ้างเพราะว่าคำว่าไม่ดีของแต่ละคนค่อนข้างแตกต่างมากๆเลยแล้วเวลาที่เรามองเห็นแค่ว่าเรื่องนี้มันไม่ดีไม่ดีไม่ดีแต่เราไม่สามารถตอบได้ว่ามันไม่ดีเพราะว่าอะไรเราก็จะไม่มีทางที่จะเลือกจัดการกับการโทษตัวเองของตรงเนี้ยออกไปได้เลยเราก็จะเลือกแค่นี้แหละว่า ใช่มันไม่ดีและฉันมันก็ไม่ดีแบบนั้นจริงๆ เวลาที่เราฝึกกับตัวเองในการที่จะค่อยๆสังเกตอะไรแบบนี้กับตัวเราเองจนทำให้ตัวเราเองเห็นภาพตัวเองชัดขึ้นกลไกการป้องกันตัวเองของเรามันก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปในรูปแบบต่างๆมากยิ่งขึ้นเพราะคนที่เลือกใช้กลไกการป้องกันตัวเองในการแบบเหมือนโทษตัวเองเพื่อให้ตัวเองไม่ต้องรู้สึกบางสิ่งบางอย่างอยู่ตลอดเวลามันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากคนที่พยายามหนีปัญหาแล้วไม่เข้าไปจัดการกับสิ่งที่มันเป็นปัญหาอย่างแท้จริงหากคุณผู้ฟังเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะคะที่กำลังรู้สึกทุกข์แล้วก็กังวลใจเนื่องจากการที่ตัวเราเองเป็นคนที่ชอบโทษตัวเองอยู่ตลอดเวลาอยากจะให้ลองมาทำตามคำแนะนำที่ได้เล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเพื่อจะได้ช่วยให้ตัวเราเองเนี่ยสามารถพัฒนาแล้วก็ดีขึ้นได้จากการใช้กลไกป้องกันตัวเองในลักษณะอื่นๆมากยิ่งขึ้นด้วยนอกจากนี้แล้วเนี่ยการขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญเช่นนักจิตวิทยาคลินิกหรือว่าจิตแพทย์เนี่ยอาจจะเป็นวิธีการหนึ่งที่สามารถช่วยให้เราเข้าใจตัวเองในเรื่องของปัญหาการโทษตัวเองได้ดียิ่งขึ้นด้วยเพราะการที่เราเลือกใช้กลไกการป้องกันตัวเองอย่างเดิมๆซ้ำๆเนี่ยมันมักจะตามมาด้วยปัญหาสุขภาพจิตใจหรือบางคนตามมาด้วยโรคทางจิตเวชต่างๆได้เลยทีเดียวล่ะค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รับฟังไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android